กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะอ่ะใครไปดูมาหรือยังหนังเรื่องอะไรนะ อาม่าเหรอ หลานม่าเหรอ หลานไปดูยัง เหรอแต่มีพวกกระทงกระเทยเด็กไปเต้นอยู่หน้าฮวงซุยแล้วบอกหลานม่ากันหมดเลยอะ กระเทยเด็กอะอ้วนๆอะที่ใน TikTok อะแล้วก็ เยนั่นอะน้องอ้วนๆที่เรียนเรียนเรียนนานาชาติแล้วก็ตบมาจนหน้าคว่ำอะนั่นก็หลานม่านะ นะคะน้องบิวกิ้นนะคะจากตัวประกอบสู่พระเอกร้อยล้านเร็วจังเลยนะคะร้อยล้านนะคะไม่พลิกโผไม่เกินคาดนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะคะที่ตอนนี้กวาดรายได้ไปแล้วร้อยล้านนะคะ ดันนักแสดงหนุ่มนะคะหนังพระเอกบิวกิ้นนะคะนั่งแท่นเป็นพระเอกร้อยล้านนะคะเออภายในไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะคะดันแฮชแท็กนะคะบิวกิ้นพระเอก GDH ร้อยล้านติดอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มนะคะออนไลน์อย่าง X หรือ Twitter เนี่ยนะคะ เมื่อช่วงเช้าวันที่ แปด เมษายนนะคะแฮชแท็กนะคะบิวกิ้นพระเอก GDH ร้อยล้านแสดงถึงความสำเร็จของภาพยนตร์ครอบครัวเรื่องล่าสุดนะคะ จากบ้าน GDH นะคะหลานม่านะคะซึ่งได้นักแสดงหนุ่มศิลปินและก็ ซี อี โอ หนุ่มมากความสามารถอย่างบิวกิ้นมาร่วมแสดง แน่นอนว่านะคะหลังจากที่เปิดตัวกันไปแล้วเนี่ยนะคะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็ได้กระแสตอบรับจากบรรดาแฟนๆเนี่ยเยอะแยะมากมายก็น่าดูอยู่นะหนังอ่ะแล้วก็ล่าสุดได้คำเขาบอกว่าได้ได้คำวิเคราะห์นะคะคาดการณ์ว่า ก็จะเป็นจริงอย่างเร็วๆเพราะว่าหลานม่าเนี่ยครับโรงภาพโรงหนังก็ไปเมื่อวันที่สี่เมษายนต่อมาก็วันที่แปดเมษายนข้อมูลเปิดเผยว่าตอนนี้ก็ยอดไปแล้วร้อยกว่าล้านนะคุณผู้ชมนะคะอืมนะคะ แต่มันมีใน TikTok เนี่ยนะน้องๆไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เต๋านะใน TikTok มีน้องกระเทยเขาไปดูกัน แล้วเขาบอกมีน้องนีอ่ะนั่งข้างหน้ากันเยอะเลย หนังยังไม่ทันฉายเลยอ่ะยังเป็นโฆษณานางร้องไห้กันแล้วอ่ะ อะไรนะ มึงไม่มึงไม่คิดจะกินขนมกินอะไรกันก่อนเหรอ เขาบอกหนังยังไม่ทันฉายนั่งร้องไห้กันแล้วแล้วเขาออกมาหัวเราะกันใหญ่เลยอ่ะ พวกกระเทยนะเขาออกมาหัวเราะกันใน TikTok นะพี่เต๋าเห็นนะออกมาหัวเราะกูบอกว่าอะไรอ่ะร้องไห้อะไรอ่ะหนังยังไม่ได้ฉายเลยยังเป็นโฆษณาอยู่เลยร้องไห้กันแล้ว นะคะ มากันต่อนะคะเชียร์ฑิฆัมพรนะคะตัดผมเปลี่ยนลุคใหม่รับซัมเมอร์นะคะช่วงนี้หน้าร้อนนะคะหลายคนก็ตัดผมสั้นเดี๋ยวไปดูภาพเชียร์ฑิฆัมพรหน่อยได้ไหมคะฤทธาอภินันท์นะคะ อืมน่ารักเหมือนทอมเลย ควรจะตัดทรงนี้ตั้งนานแล้วนะตัดแล้วเหมือนทอมนะคะ โดยเธอก็ได้ลงคลิปตัดผมใน Instagram นะคะแคปชั่นซัมเมอร์ปีนี้ขอเปลี่ยนลุคแบบอ่าแบบอะไรนะ แบบไฟลุกหน่อยนะจ๊ะอืมนะคะตัดผมสั้นเลยนะคะทำเอาหลายคนเข้าไปบอกว่าหล่ออ่ะ อย่าเล่นกับใจเราจีบได้ไหมอ่ะกรี๊ดจีบนะดีมากหล่อนะคะ เหมือนทรงในละครวัยเด็กเลยเบญจาคีตาความรักอืมเชียร์ต้องตัดผมสั้นค่ะเขาต้องตัดผมสั้น แล้วเขาจะดูเท่เขาไว้ผมยาวแล้วก็ดูธรรมดาเขาต้องตัดผมสั้นเพราะตัดผมสั้นแล้วมันจะเท่เลย ตัดไว้ผมยาวธรรมดามาก ไว้ผมยาวจะธรรมดาแต่พอตัดผมสั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยน character เขาเลย มันจะเปลี่ยน character น้องเชียร์เลยนะคะ เมธีลาบานูนลั่นเพราะว่ามันเคยมีโพลจากต่างประเทศใช่ไหมลันว่า ติดอันดับหนึ่งแกงไตปลาเป็นอาหารที่ไม่น่าภิรมย์ที่สุดใช่ไหม แต่ลาบานูนเนี่ยเขาเป็นคนใต้เนาะสมัยก่อนดิฉันก็กินไม่ลงนะดิฉันบอกตรงๆไม่ได้ตอแหลดัดจริตนะตอนที่แม่ทำเนี่ย วันนั้นกูไม่มีอะไรแดกกูลองชิมกูว่าอร่อยมากทำไมกูโง่ไม่กินมาตั้งนานแล้วนะคะ หลังจากแกงไตปลาถูกจัดเป็นเมนูยอดแย่อันดับหนึ่งของโลกและก็มีเหล่าคนดังนะคะอย่างไทยเนี่ยออกมาโต้เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวล่าสุดนะคะหนุ่มใต้อย่างเมธีลาบานูนก็ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมนะคะถึงแกงไตปลาว่าใครจะว่าเธอคือเมนูยอดแย่แต่ในสายตาเราเธอคือเมนูแสนวิเศษนะคะ อะไรน่ะละศีลอดด้วยแกงไตปลาอืมนะคะของโปรดฉันอ๋อใครอยากว่าแย่ก็ปล่อยเข้าไปแต่คนไทยคือบอกว่าเสียงเดียวคือร่อยจังหู้นะคะแกงไตปลาเนี่ยการทำเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนะคะมันจะมีกลิ่นไตปลาแล้วแล้วแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ใส่หน่อไม้นะคะใส่มะเขือใส่ถั่วฝักยาวแต่ถ้าเกิดไปทางใต้แถวบางจังหวัดพัทลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่เม็ดขนุนนะลัน เขาจะใส่ไม่เหมือนกันความเข้มข้นก็อยู่ที่เทคนิคของแม่ครัวส่วนใหญ่แกงไตปลาในแม่ครัวพ่อครัวเขาจะปรุง ถ้าเป็นแกงไตปลาภาคใต้จริงๆจะมีรสข้างค่อนข้างจัดเผ็ดนะคะ กลิ่นเนี่ยนะคะยิ่งอุ่นยิ่งหอมยิ่งอุ่นยิ่งหอมพอมันแห้งเติมน้ำอุ่นลงไปแล้วอุ่นมันก็จะกลับมาอร่อยเหมือนเดิมรสชาติมันก็จะเข้มข้น สามารถกินได้กับขนมจีน ขนมจีนนะคะข้าวสวย ข้าวสวยนะคะแล้วคุณกินกับไข่ต้ม แบบเป็นมะตูมหรือแบบไม่เป็นมะตูมก็ได้หรือคุณจะกินกับไข่เจียวก็ได้หมูสับก็ได้นะคะแกงไตปลาสามารถที่จะกินกับผัก ทางใต้เรียกว่าผักเหนาะนะคะ กินกับผักก็ได้กินกับขนมจีนก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้เป็นถือว่าเป็นเมนูเจริญอาหารนะลัน เพราะว่ามันเผ็ดแล้วก็ต้องกินข้าวเพิ่มส่วนใหญ่เนี่ยกินกันเนี่ยแกงไตปลาถ้ากินกับข้าว อย่างไปต่ำๆเนี่ยสองถึงสามจาน เพราะรสชาติมันอร่อยกลมกล่อมต้องมีความเผ็ดของความเป็นใต้ด้วย และถ้าเกิดกินกับไข่เจียวนะโดยเฉพาะไข่เจียวหมูสับนะคะทอดให้กรอบนะคะแล้วกินคลุกแกงไตปลาเนี่ย มันจะอร่อยและทำให้น้ำหนักขึ้นแล้วก็เจริญอาหารสาเหตุที่น้ำหนักขึ้นเพราะหนึ่งมันเผ็ดสองเมื่อมันกินกับข้าวเนี่ยความเผ็ดกับความหวานของข้าวเนี่ยมันจะอยู่ในปากแล้วมันก็จะมีความฉ่ำของไข่เจียวหมูสับมันจะทำให้แกงไตปลาเนี่ยที่หลายคนไปกินแล้วมันจะติดใจที่แรกพี่ก็กินไม่เป็นสมัยเด็กๆมันเหม็นเพราะแม่ทำแกงบ้าเลยสีไม่น่ากินเลยสีดำ ใส่อะไรก็ไม่รู้เหม็นเหม็นวันนั้นไม่มีอะไรกิน ลองเหยาะไปนิดนึงแล้วกิน โคตรอร่อยเลย ตั้งแต่นั้นก็กินแกงไตปลามาตลอดนะคะฝรั่งเขาอาจจะมองแค่สีเหมือนที่พี่เต๋ามองไงว่าสีไม่น่ากิน แต่เขาได้ชิมรสชาติแล้วเขาจะรู้ว่ามันอร่อยมากนะคะ แล้วสูตรแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันด้วยนะทางใต้อะ พัทลุงก็สูตรหนึ่งนครศรีธรรมราชก็สูตรหนึ่งสงขลาก็อีกสูตรหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็จะมาพร้อมกับความอร่อยนะคะไข่เจียวหมูสับไข่ต้ม นะคะเพราะแกงไตปลาจะค่อนข้างเผ็ดเค็ม นะคะถ้ากินกับไข่เจียวไข่ต้มมันจะอร่อยมากแล้วมันเป็นอาหารที่กินแล้วเจริญอาหารเพราะว่ากินจานเดียวไม่พอนะคะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันขับรถก็อย่าเมานะคะ วันนี้พี่เต๋าลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ